สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะ พาทุกท่าน มาชมวิธีการทำขนมตือคาโค หรือมีชื่อเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าขนมขาหมู ครูปุ้ยและพี่ฟิวจะมาทำขนมขาหมูให้ทุกท่านได้ชม ส่วนประกอบของตือคาโคนั้นมีอะไรบ้าง มีแป้งข้าวเจ้า แป้งสาลี น้ำตาลทราย เกลือและก็น้ำ เราจะนำส่วนผสมทั้งหมดนี้มาผสมลงในชามผสม ให้เป็นเนื้อเดียวกัน แล้วก็ใส่ธัญพืชทั้งหมดนี้ลงไปใส่พิมพ์ทอดนะคะ อันนี้คือในส่วนของตัวขนม จากนั้นก็จะเป็นน้ำจิ้ม น้ำจิ้มก็จะประกอบไปด้วยน้ำตาลมะพร้าว น้ำเปล่า น้ำมะขามเปียกแล้วก็เกลือ ใส่กระทะให้ละลาย จากนั้นให้มันเย็นซะก่อน เวลาเราจะจัดเสิร์ฟค่อยตักถั่วลิสงแล้วก็พริก แล้วก็ คนให้เข้ากัน กินคู่กับขนมตือคาโค เราจะมาทดลองทำกันเลย ขั้นที่หนึ่งนำแป้งทั้งสองชนิดนี้ใส่ลงไป
ใส่เลยนะคะ
นำแป้งทั้งสองชนิดใส่ลงไปจนหมดเลย ใส่ลงไปให้หมดเลย แล้วก็ เกลือ
ใส่เลยนะคะ
ใส่ลงไปเลยค่ะ น้ำตาล ใส่ลงไปเลยนะคะ แล้วก็น้ำเราจะใช้มือในการคนเลยเพื่อให้น้ำ ในแป้งกับน้ำเข้ากัน เพราะว่าอาหารเราจะผ่านความร้อนอยู่แล้วนะคะ คนเลยค่ะ น้ำเปล่า สิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือกะทิ เราใช้อร่อยดี ใส่ลงไปเลยนะคะ ให้มันเป็นเนื้อเดียวกัน หรือทุกท่านจะใช้เป็นกะทิสดก็ได้ แต่วันนี้ครูปุ้ยใช้กะทิกล่องเพราะมันสะดวก หอม ขนมนี้เราใช้รับประทานเป็น ขนมเป็นอาหารว่างได้ เราจะคนจนเขาละลายเป็นเนื้อเดียวกัน ในขณะที่เราคนเราก็จะตั้ง กระทะเอาไว้เพื่อให้พิมพ์เขาร้อน พิมพ์นี้คือพิมพ์ขนมตือคาโค ถ้าเขาสุกเขาก็จะร่อนออกมาเอง นะคะ มีขาย ใน Lazada แล้วก็ <laughs> Shopee ทั่วไป คนให้เป็นเนื้อเดียวกันนะคะ คนให้เป็นเนื้อเดียวกัน เมื่อเราผสมแป้ง จนเข้ากันเป็นเนื้อเดียวกันเรียบร้อยแล้ว เราก็จะนำเอาถั่วเขียว ใส่ลงไป ถั่วดำ ใส่ลงไปหมดเลย แล้วก็เผือก แล้วก็ มัน คนให้เข้ากัน คนให้เข้ากัน เราจะใช้วิธีคนให้เข้ากัน เมื่อคนเข้ากันเสร็จแล้ว เราก็จะตักใส่พิมพ์ นะคะ เราจะตักใส่พิมพ์ขนมที่เรา ต้มไว้แล้ว เขาจะได้ร่อนง่ายแล้วก็ ไม่ติดพิมพ์ โอเค จะได้ลักษณะอย่างนี้นะคะ ก็จะตักใส่พิมพ์ พอประมาณไม่ต้องล้นมาก เท่านี้พอ จุ่มลงไปในกระทะ ตั้งทิ้งไว้ก่อน แล้วก็ ใส่ตัวใหม่ต่อไป ทำแบบนี้ ลืมไปล้างมือ เราจะทำแบบนี้ จนครบทั้ง4อัน เราก็จะมาแงะเอา ตัวที่เราทำไว้รอบแรกออก เคาะออกจากพิมพ์นะคะ ใครจะใส่อะไรก็ใส่ได้ที่เป็นธัญพืช ไฟต้องปานกลาง ต้องคอยดูไฟอย่าให้ไฟแรงมาก ถ้าไฟแรงมากขนมเขาอาจจะไหม้ก่อนสุกก็ได้ แล้วก็จะเคาะเขาออก เขาก็จะออกในทันที ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ ตอนเคาะเห็นไหมคะ แล้วเราก็จะมาตักใส่ใหม่ ไปเรื่อยๆ ในระดับนี้ ขั้นตอนการทำน้ำจิ้ม เราก็จะใส่น้ำตาลมะพร้าวลงไปพร้อมกับน้ำจนเขาละลายลักษณะแบบนี้ให้ได้เป็นฟองก่อน จากนั้นเราถึงจะใส่น้ำมะขามเปียกลงไปในนี้เพื่อที่จะปรุงรส แล้วก็ใส่เกลือเล็กน้อย ให้ปรุงรสให้เข้าที่ เมื่อเวลาเราจัดเสิร์ฟเราก็จะเติมด้วย ถั่วลิสงคั่วหอมๆ แล้วก็พริกป่นตามชอบ นี่คือโฉมหน้าของ ขนมตือคาโคที่เราทำเสร็จไปเมื่อกี้ กรอบนอกนุ่มใน อร่อยอร่อย เรารอน้ำจิ้มสักครู่แล้วเราก็จะมาเจอกันใน คลิปต่อไปนะคะ วันนี้เราสองคนต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ